สวัสดีค่ะ สวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ พ้อกันกับสองอ้วนคนบ้านโสก บ่ได้พ้อกันหลายมื้อค่ะ คาเฮ็ดมัน อันนี้บ่มีหยังเฮ็ด บ่มีหยังลงถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ป่าไฮ่ป่ามัน มาเฮ็ดมันหลายมื้อแล้วก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ค่ำมืดมาก็บ่ เมื่อย
จ้า
จ้า ผุนคนน้อยก็จ้าอยู่ทางพี้ ป้าลุงมาสิเห็นไว้จ้าอยู่พี้ จ้าไหมลูกป้า โอ้ ลูกข่อย จ้าไหม จ้า คนเก่ง คนเก่งของบ้าน คนเก่งของบ้านนี่ ป่ามันก็หกหกพี่น้อง เอาหุ่นบ่ไหว ไปแม่พาย่างปะ ย่างไปเบิ่ง นะพี่มเฮ็ดหยังพุ้น นะพี่มคอนลำมัน นะพี่ม สวัสดีค่ะ ในลูก สวัสดีค่ะ พุ้นทางนั้นก็มัดลำมัน ผู้หนึ่งคอน ผู้หนึ่งมัด ผู้หนึ่งก็เก็บ เอาหยัง เอาหยัง ไฮ่มันเซาเพิ่นเนาะพี่น้อง เซาที่เพิ่นใส่ บ่แม่นที่เจ้าของดอก อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ได้เต็มที่ปานใด มันแดดคัก แดดเดือน 3 เอากินหม่ำติละลูก กินหม่ำอีหล่าพี่ ใส่หม่ำ นี่เด้หม่ำ เอาเพิ่นวีถิ่มอะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง หลานกวน มันคนน้อยก็เอามานำ อยากแล้วเวียกพี่น้องเอ้ย คนน้อยก็เอามานำ เล่นอยู่นำฮ่มไม้ฮ่มตอกไปสั่นแหละ มันหกหลาย หัวมันก็บ่ค่อยมีปานใดดอกพี่น้อง มีหยังถ่ายหยังลงให้พี่น้องเบิ่งเลย ถ่ายไฮ่หมกไฮ่มันนี่ล่ะ เบิ่งไปก่อนเด้อ เฮ็ดแนวกินแนวอยาก บ่ทันพาพี่พาน้องกินอยากดอก แต่ละมื้อก็ค่ำก็เมื่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง คนน้อยก็สิมานำแล้ว บ่มาดอกลูก บ่มาดอก นั่งอยู่หั่นล่ะ มันฮ้อน ตึม <laughs> <laughs> มักเล่นขี้ดินพี่น้องเอ้ย ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งมันซุมไถ เป็นภูเด้พี่น้อง พู้น ภู สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งช่วงที่มาเอาหุ่นอยู่เทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง จำได้บ่ ที่ถ่ายให้เบิ่ง พู้นฝั่งพู้นเพิ่นก็เฮ็ดแห้ง เห็นบ่พี่น้อง แนมไปขาวๆ เพิ่นตาก หัวมัน มันฮกพี่น้องเอ้ย เอาหุ่นบ่ได้ ซุมนั้นยังบ่ทันได้เก็บขึ้น เข้าฮ่มเด้อลูก เข้าฮ่มเด้อ ทางนี้ก็มัดลำ มัดละ 10 มัดละ 20 ลำก็พอ มันจั่งหอบง่าย มัดง่าย สายตาแน่ก็อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีไม้กันสั่นคือเพิ่น เหง้ามันมีแต่เหง้าน้อยๆ เห็นไหม ทักทายพี่น้องแน่
สวัสดีจ้า เฮ็ดมันเด้มื้อนี้ บ่แม่นเฮ็ดกับข้าว
ช่วงนี้เขาไฮ่เขาสวนบ่ได้เฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องกินเลยเนาะพี่น้อง หัวมันยาวยาว ใส่แล้วคือจั่งหักกก โอ้ โอ้ มันอยู่คนละอันน่ะ
ขามร่อง
โอ้ย ขายหัวเหมือนละรถพี่น้องเอ้ย แดดอีหลีอีหลอนี่เฮ็ดงานก็เฮ็ดไปนำพักไปนำ ไอ้ผู้ก็มีแต่ก้อนหินบางแน่พอ ก้อนหินก้อนบักใหญ่ ก็ย้อนรถไถเขาเจ้าเนาะพี่น้อง หัวมันก็เล็กๆน้อยๆปนกันไป มันหก หุ่นบ่ได้ เลยบ่ค่อยมีหัว ลายตาเนี่ยก็อดเอาในเด้อพี่น้องจ้า โอ้ขาด โอ้ยแนมเห็นฝุ่นก็ย่างอีกเด้อพี่น้อง บ่ทันได้ตัดลำ เอาออกซุ่มนี่แล้วจะสิตัดซุ่มนั่นต่อเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปเทื่อละไล จ้ะมันเฮ็ดบ่ทันมันจะเน่าเนาะจ้ะ ขนออกทีละไล พาพี่พาน้องชมบรรยากาศในว่าในดงมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายลงให้หลายมื้อละ คิดฮอดเนาะพี่น้อง ฝั่งนั้นก็ยังบ่ทันขุดพุ้น ถ่ายบรรยากาศในป่าในภูให้พี่น้องได้เบิ่ง คิดฮอด บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายมื้อ คิดฮอดกันเด้อ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องเอ๋ย ไปแล้วค่ะคลิปนี้ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาทุกๆท่าน ที่เขามาเบิ่งมาชม ย้านพี่น้องลืมซั่นดอก เลยถ่ายบรรยากาศเฮ็ดมันให้เบิ่งไปก่อน อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ